สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวนวพรเทียเล็กชื่อเล่นชื่อโบค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อนางสาวรัชพรนาถึงชื่อเล่นชื่ออ๋อมค่ะ
หนูชื่อนางสาวการันตีแต้มรุ่งเรือง ชื่อเล่นชื่อบีค่ะ พวกเรามาจากคณะศิลปศาสตร์สาขาวิชาภาษาจีนชั้นปีที่ สี่ ค่ะ
รางวัลที่พวกเราได้รับนะคะ เป็นรางวัลเหรียญทองด้วยคะแนน เก้าสิบสอง คะแนน จากการประกวดการออกแบบโลโก้เฉลิมฉลองความสัมพันธ์ไทยจีนครบรอบ ห้าสิบ ปีค่ะ
ทราบข่าวการแข่งขันนะคะ จากอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ อาจารย์มีการส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะ แล้วก็พวกเราสามคนนะคะ มีการอ่านรายละเอียดแล้วก็สนใจโครงการนี้ค่ะ ก็เลยเข้าร่วมการประกวดค่ะ
ก็การเตรียมตัวของเรานะคะ เนื่องด้วยอาตอนข่าวมาค่ะ มันเป็นช่วงปิดเทอมพอดี เราก็เลยอาจารย์ก็เลยบอกว่าให้พวกเราอะค่ะได้มีการคิด concept ไว้คร่าวๆก่อนพอเปิดเทอมอะค่ะ แล้วก็ได้มารวมตัวกัน แล้วก็มาคิด concept กันอีกรอบ แล้วก็เตรียมบทค่ะ แล้วก็มีการอัดคลิปค่ะ ใช้ระยะเวลาในการเตรียมตัวนะคะ ประมาณ สอง สัปดาห์ค่ะ ในการฝึกซ้อมก็จะมีการฝึกซ้อมผ่านทางซูมด้วยค่ะ กับอาจารย์ แล้วก็มีการฝึกซ้อมที่มหาลัยด้วยค่ะ
อุปสรรคที่เราได้รับนะคะ ก็คือระยะเวลาในการฝึกซ้อมที่ค่อนข้างน้อยค่ะทำให้พวกเราค่อนข้างกดดันมากๆเลยค่ะ
พวกเราให้กำลังใจตัวเองนะคะ โดยการคิดว่าโอกาสมาแล้ว พวกเราก็เลยคว้าเอาไว้ค่ะ และทำมันออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
อาจารย์ให้เคล็ดลับนะคะ โดยให้พวกเราค่ะ เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ แล้วก็อาจารย์มีการให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเราฝึกซ้อมทุกวันค่ะ
อุปสรรคที่เราเจอนะคะ เนื่องจากมันเป็นการอัดคลิป present รวดเดียวไม่มีการตัดต่อค่ะ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนใดคนหนึ่งผิด เราก็ต้องเริ่มต้นพูดสคริปต์ใหม่ตั้งแต่ต้นค่ะ เราจึงมีวิธีการแก้ไขก็คือ เราก็มารวมตัวกันเอง แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันว่าพวกเราสามารถทำได้ค่ะ
พวกเราก็รู้สึกภาคภูมิใจมากค่ะ แล้วเราก็ทำมันออกมาได้ดีที่สุดมากๆเหมือนกันค่ะ
การเอามาปรับใช้นะคะ เนื่องด้วยก่อนที่เราจะไปแข่งขันใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีการฝึกซ้อม การฝึกซ้อมตัวนี้ค่ะ มันได้ฝึกฝนทักษะทางด้านภาษาของเรา ไม่ว่าจะเป็นการออกเสียงหรือว่าการ present นะคะ แล้วก็เนื่องด้วยมันเป็นการออกแบบโลโก้ใช่ไหมคะ เราก็จะได้เพิ่มทางด้านความคิดสร้างสรรค์ความ create ค่ะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเราสามารถเอาไปปรับใช้ในการทำงานและการเรียนได้ด้วย โดยเฉพาะเรื่องของการ present งานค่ะ
ในอนาคตนะคะ ถ้ามีโอกาสก็อยากแข่งขันอีกค่ะ แต่เนื่องด้วยพวกเรานะคะ อยู่ปีสี่แล้ว แล้วก็อยากถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ดีๆให้กับน้องๆค่ะ
อันดับแรกนะคะ พวกเราต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยนะคะ ที่เปิดโอกาสดีๆแบบนี้ให้กับพวกเรา แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางอาจารย์นะคะ ที่เสียสละเวลามาฝึกฝนพวกเรานะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ให้การ support สนับสนุนพวกเราในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจในการเรียนภาษานะคะ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะ ให้เข้ามาเรียนคณะศิลปศาสตร์ของเรานะคะ มหาวิทยาลัยของเรานะคะ มีกิจกรรมมากมายค่ะ แล้วก็มีการสนับสนุนให้นักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันค่ะ แล้วก็ยังมีทุนการศึกษาอีกมากมายเลยนะคะ
ช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook TikTok Instagram คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ บพิตรพิมุขจักรวรรดิ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ